ไม่ว่าจะเป็น สี่จี ห้าจี การที่มีตรงนี้ได้เนี่ยต้องมีโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัล TKC เองเนี่ย สิบแปด ปีที่ผ่านมาเราเป็นคนอยู่หลังบ้านในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลให้กับลูกค้า ภาพรวมของ TKC เองเราอยู่ในอุตสาหกรรมเกี่ยวกับสื่อสารโทรคมนาคม แล้วก็เกี่ยวกับ Data Communication เราอยู่ในธุรกิจที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลมาเกือบ ยี่สิบ ปี ถ้าเกิดมองภาพให้ใกล้ตัวคือเราทำหลังบ้านนะครับ เพราะว่าหลังบ้านคือก่อนที่เราจะมีโทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็น สี่จี ห้าจี ระบบช่วงที่เป็นโควิดที่จะเป็นพวก Solution Work from Home หรืออะไรต่างๆ การที่มีตรงนี้ได้เนี่ยต้องมีโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัล TKC เองเนี่ย สิบแปด ปีที่ผ่านมาเราเป็นคนอยู่หลังบ้านในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลให้กับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐและก็เอกชนครับ ก็เริ่มตั้งแต่ regulator เลยนะครับ คือเป็นผู้กำกับในการที่ออกใบอนุญาตให้กับ operator ในการเข้ามาประมูลคลื่นต่างๆ หรือที่เป็นรัฐวิสาหกิจสมัยก่อนก็จะมี สอง หน่วยงานนะครับ ก็คือ แคท แล้วก็ ที โอ ที ปัจจุบันรวมเป็น เอ็น ที ก็เป็นลูกค้าของ TKC มาอย่างยาวนานนะส่วนที่เป็นเอกชนนะครับไม่ว่าจะเป็น สาม ค่าย operator หลัก แล้วก็ที่เป็น vendor นะครับหลักๆเลยที่เป็น global leader เนี่ยไม่ว่าจะเป็นของ Huawei นะครับของ Ericsson Nokia ก็เป็นฐานลูกค้าของ TKC เกือบทั้งหมดเลย ถ้าเกิดมองในสายงาน สี่ ธุรกิจผมว่ามันจะคละๆกัน แต่จะมีบางช่วงปีที่มันโดด อย่างเช่น สมมุติเวลามีโอเปอเรเตอร์มีการอัปเกรดไปประมูลคลื่น แล้วต้องมีอัปเกรดระบบใหม่ ช่วงลักษณะอย่างเงี้ยงานที่เป็นสายงานด้าน telecommunication ก็จะโตขึ้นเลย เช่นกันถ้าเกิดว่าเป็นในสายงานด้าน Data Com หรือ Public Safety เวลาที่มีตัวเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้น อย่างตอนนี้เรามองทุกคนพูดถึง cloud พอจะมี cloud ได้ก็ต้องมีการอัปเกรดระบบอินเทอร์เน็ตให้มีความเร็วเพียงพอ ช่วงลักษณะอย่างเงี้ยที่มีการเกิดเทคโนโลยีใหม่ๆกราฟของเราก็จะมี revenue ที่เติบโตขึ้น ของเราน่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ สามสิบ เจ็ดสิบ เป็นรัฐ สามสิบ เป็นเอกชน เป้าหมายผมอยากให้เป็นครึ่งๆ ใน สิบแปด ปีเนี่ยเราเติบโตขึ้นมาทุกปี สาม ปีย้อนหลังเนี่ยเราก็มีรายได้เฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณปีละ สามพัน กว่าล้านบวกๆกำไรของ TKC เนี่ยมองที่ตัว gross margin เราเนี่ยก็อยู่ประมาณ สิบหกถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กำไรสุทธิเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ กำไรสุทธิตัวเลขของปี หกสาม เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสอง ล้านประมาณ ถ้าเกิด เก้า เดือนนะครับกำไรสุทธิเราอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้าน ราคา ไอ พี โอ เนี่ยของเราเนี่ยอยู่ที่ สิบแปด บาท เราก็คิดว่าจะระดมทุนได้ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน วัตถุประสงค์ในการระดมทุนเนี่ยก็คือเราแบ่งเป็น สาม ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือเอามาทำธุรกิจที่เราทำเป็นความเชี่ยวชาญของเรา ก็คือสายงานด้าน telecom ด้าน Datacom Public Safety ด้าน เอ็ม เอ ก็มาลงทุนตรงนี้ วัตถุประสงค์ที่ สอง เราเองมุ่งเน้นนะครับที่จะทำ megatrend ที่จะเกิดขึ้น เราโฟกัสทำเกี่ยวกับด้าน Telehealth ด้าน Tele Education Smart Factory ที่สำคัญคือ Cloud และที่สำคัญคือทุกคนเริ่ม aware แล้วตอนนี้เราจะลงทุนเกี่ยวกับงานที่จะเป็นด้าน Cyber Security เราเข้าไปประมูลงานในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราคิดว่า maximum ที่เราจะเข้าไปร่วมประมูลได้ average เนี่ยปีหนึ่งก็ตกประมาณสัก สี่ห้า พันล้าน การที่จะได้งานเนี่ยก็ผมคิดว่าเราน่าจะได้อยู่ที่ประมาณสัก ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะมีเงินจาก ไอ พี โอ เข้ามา ผมเชื่อว่า TKC เราสามารถที่จะเข้าประมูลงานได้ในระดับที่คูณสองเท่าเลย ผมว่าเราอาจจะเข้าได้ถึงระดับหมื่นล้านเลยคราวนี้ จุดแข็งของ Turnkey เนี่ยผมมองว่าอย่างหนึ่งคือเราอยู่ในธุรกิจอยู่ในอุตสาหกรรมเกี่ยวกับด้านเทคโนโลยีเนี่ยมาเกือบ ยี่สิบ ปี จุดแข็งที่ สอง ผมว่าคือพนักงาน TKC ที่เข้าไปทำงานให้กับลูกค้าพนักงาน TKC จะได้ Certify เราส่งพนักงานอบรม Certify สิ่งที่ลูกค้าจะได้จากตรงนี้คือความไว้ใจว่าพนักงาน TKC ที่เข้าไปทำงานให้เนี่ยหนึ่งคือมีประสบการณ์จริงในการทำงาน สอง มีความรู้จากเจ้าของผลิตภัณฑ์ สามเนี่ยก็คือการที่เราอยู่ในอุตสาหกรรมเนี่ยมาเกือบ สิบแปด ปี เราเห็นแล้วว่าใครที่เป็น global leader เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เป็น vendor รายหลักของโลก เราเองก็เป็นพันธมิตร แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็ผมมองเป็นจุดแข็งนะครับก็คือฐานลูกค้าของ TKC ก็จะเป็นฐานลูกค้ารายใหญ่ แล้วก็เป็นผู้นำในอุตสาหกรรมนั้นๆ แล้วที่สำคัญคือเป็นฐานลูกค้าที่พร้อมที่จะลงทุนเกี่ยวกับด้านดิจิทัล ปีนี้เนี่ยการเติบโตเรามองอยู่ในระดับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการเติบโตเนี่ยผมมองซึ่งมาจาก megatrend ที่ตอนนี้ทุกคนเนี่ยเริ่ม aware แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในสายงานเรื่องเกี่ยวกับ Telehealth Education เกี่ยวกับระบบ Cloud ระบบ เอ ไอ Cyber เนี่ยอันนี้คือจะเป็นเทรนด์ที่เติบโตสร้างรายได้ที่เติบโตระดับต้องบอกว่าเป็น growth ของ TKC TKC เองเราจะ first day trade เนี่ยวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับจุดแข็งของเราอย่างที่ผมได้เรียนก็คือเราอยู่ในอุตสาหกรรมนี้จริงๆเนี่ยเกือบ ยี่สิบ ปี หลังจากที่เราระดมทุนได้ TKC เราตั้งเป้าเลย เรามีแผนธุรกิจนะครับเรามี action plan ชัดเจนนะครับว่าเราจะเป็นผู้ให้บริการรายหลักของประเทศใน megatrend ที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับ Tele Health Tele Education ในสายงานด้าน ห้าจี แล้วก็ use case ของ ห้าจี ต่างๆ ในสายงานเกี่ยวกับด้าน เอ ไอ และที่สำคัญที่มันอยู่ใกล้ตัวเรามากขึ้นเรื่อยๆ คือในสายงานด้าน Cyber Security เราตั้งเป้าครับว่าเราจะเติบโตในสายงานที่ผมนำเรียน แล้วก็สร้างรายได้ที่เติบโตอย่างสม่ำเสมอ และท้ายสุดคือเราเองเนี่ยจะดูแลเงินลงทุนของนักลงทุนที่ร่วมลงทุนกับ TKC อย่างเป็นธรรม